ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะมาทำเมนูอร่อยๆนะคะ ทำเป็นทานเล่นก็ดี ทำกับแกล้มก็อร่อยนะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆนะคะเพื่อนๆ อยากรู้เคล็ดลับดีๆต้องดูให้จบนะคะ ก็วันนี้พี่แอ๋วจะมาทำหอยแครงลวกนะคะ พร้อมกับ วิธีทำน้ำจิ้มเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ หอยแครงนี่ก็หนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่แอ๋วลวกมาแล้วนะคะ หอยแครงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พี่แอ๋วมีคลิปให้ดูนะคะ พี่แอ๋วทำแล้วพี่แอ๋วพี่แอ๋วทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ นี่พี่แอ๋วจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ คือน้ำจิ้มสามรสนะคะ มีอะไรนั้นไปดูกันนะคะ อ่า ดูหอยแครงก่อน หอยแครงนี่พี่แอ๋วลวกเรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะคะ มีวิธีให้ดูนะคะ วิธีทำให้ดูนะคะ นี่ลวกเสร็จแล้ว สามสิบวินาทีนะคะเพื่อนๆ นี่พี่แอ๋วจะทำน้ำจิ้มนะคะ เอาเริ่มจากนี่ค่ะ มีน้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนชารสดีหนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ มีพริกแดงพริกเขียวนะคะพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆ มีน้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆมะนาวของพี่แอ๋วก็ มีมีในตู้พี่แอ๋วก็เอาแบบนี้เลยนะคะ มีรากผักชีนะคะเพื่อนๆ กระเทียมนะคะ มีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ อันนี้ก็หอยแครงนะคะเพื่อนๆล้างเรียบร้อยแล้วลวกเรียบร้อยนะคะหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำพี่แอ๋วขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า เพื่อนๆคราวนี้เรามาลวกหอยแครงนะคะ ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ มีเกลือนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ พริกจินดานะคะพริกเผ็ดๆนะคะสิบเม็ดนะคะ แล้วก็เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ พริกกับเกลือนะคะสำหรับล้างหอยนะคะเพื่อนๆหอยนี่ก็สูตรเคล็ดลับในการ ลวกหอยนะคะ ทุกคนหอยแครงนะคะเพื่อนๆหอยแครงนี่ก็หนึ่งกิโลนะคะมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ หอยเขาจะเป็นโคลนนะคะเพื่อนๆดูนะคะ นี่หอยก็หนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีลวกเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่พอดูประมาณท่วมหอยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะลวกอย่างรวดเร็วนะคะ คราวนี้เราก็จะเปิดไฟนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เราต้มน้ำเนี่ยนะคะ ให้รอมันเดือดนะคะ เราไปล้างหอยกันนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยจ้า ล้างหอยแล้วนะคะ เอาหอยใส่ลงไปหอยแครงนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คราวนี้น้ำ น้ำที่สี่ นี่น้ำที่ห้านะคะเพื่อนๆ น้ำที่ห้านะคะ นี้เราก็เอาใส่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำลงไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อันนี้ออกก่อน นี่นะคะ เคล็ดลับของเขานะคะ หอยแครงนะคะ เราจะเอาพริกใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้น้ำที่หกนะคะเพื่อนๆ นี่เกลือนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราใส่เพื่ออะไร เราให้หอยแครงของเรานะคะ ไอ เขาเรียกอะไรอะ โคลนนะคะ คลายโคลนของเขาออกมานะคะเพื่อนๆ คนเขาสักนิดค่ะ พริกนี้ก็ทำให้เขาร้อนแรงนะคะ จะได้อ้าปากแล้วก็ เอาโคลนออกจากปากของเขานะคะ นี่นะคะ คราวนี้เราก็ใส่หอยเราลงลงไปเลยนะคะ แล้วคนค่ะ เราจะคนเขาอย่างนี้สักครู่นะคะ สักเอ่อหนึ่งนาทีนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ หลังจากที่เราคนนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำของเขาจะ ขี้โคลนเขาจะออกมานิดหน่อยนะคะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ครั้งที่หกนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะนำหอยไปลวกนะคะ เราจะเอาออกจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะล้างรอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะเพื่อนๆทำให้หอยแครงของเรานะคะไม่ค่อยมีโคลนในปากของเขานะคะใน หอยแครงนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำสุดท้ายเขาก็จะใสนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้หอยแครงแบบนี้นะคะสะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเอาใส่ใน นี่นะคะสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆพี่แอ๋วก็จะใส่น้ำนะคะที่เราแช่ตู้เย็นนะคะ พี่แอ๋วก็จะใส่น้ำที่เราแช่ตู้เย็นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งไปนะคะนี่พี่แอ๋วเอาน้ำจากตู้เย็นมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเราจะรอนะคะเดี๋ยวเราจะลวกแล้วก็เอาหอยมาใส่ตรงนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะตอนนี้น้ำเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆคราวนี้เราใส่หอยลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ มาตักใส่น้ำเย็นเลยนะคะเพื่อนๆใส่ตรงนี้เลยนะคะ น็อกน้ำเย็นเลยจ้ะ นี่นะคะ นี่พี่แอ๋วก็จะเอาหอยนี่พักไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่แอ๋วแอ๋วจะเอาขึ้นนะคะเอาขึ้นแล้วพี่แอ๋วจะไปทำน้ำจิ้มกันนะคะตามไปดูเลยค่ะ เราเรามาเริ่มเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะ นี่นะคะ ใส่กระเทียมนะคะแล้วก็ ใส่กระเทียมรากผักชีนะคะใส่ไปเลย โอเคค่ะคราวนี้ก็ใส่พริกแดงพริกเขียวลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะคราวนี้เราก็ตำประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแบบหยาบๆนะคะ ถ้าคนไหนแบบชอบละเอียดก็ตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆเอาประมาณนี้นะคะของพี่แอ๋วนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำซีอิ๊วค่ะซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำส้มสายชูจ้ะ ผงชูรสรสดีนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ทำให้เข้าๆกันนะคะ ให้เครื่องเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ คราวนี้ก็เติมน้ำเปล่าไปนะคะเพื่อนๆ เพียงเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะคะเพื่อนๆ อร่อยแซ่บแน่นอนเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มสามรสเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มก็ว่ากันไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ คราวนี้ก็ใส่มะนาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ มะนาวหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ รสชาติของเขาก็ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หืม หอมมาก เอาทำกุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ไปดูพี่แอ๋วแกะหอยแล้วจัดใส่จานเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หอยแครงลวกพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะคะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ก็วางอยู่บนโต๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อร่อยแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ หอยแครงหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ สูตรดีๆ สูตรเคล็ดลับดีๆนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปทาน หอยแครงลวกกันค่ะ อืม บ๊ายบาย